สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน ตกทั้งวันเลยจันทบุรีวันนี้ก็ จะมาทำบูมเมอแรง indoor อันนี้คือต้นแบบนะครับ แล้วก็วาด ลงไปวันนี้วัสดุ จะเป็น พลาสติก abs นะครับ ความหนา 1 มิลลิเมตรนะครับ หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะครับ ก็ ราคาก็จะสูงกว่า พลาสติกจาก แฟ้มถ่ายเอกสาร นะครับแต่วงบินที่ได้วงบินจะจะไกลกว่ากว้างกว่านะครับ ในแบบที่เท่ากันนะครับ อย่างเงี้ยพลาสติกเงี้ย จากจากพวกแฟ้มถ่ายเอกสารเนี่ย เขาจะบาง แล้วก็มวลเขาจะน้อยนะครับ ตัวนี้มวลเยอะกว่า เมื่อมวลเยอะกว่า เวลาเราปาออกไปก็จะทำให้วงบินมันกว้างกว่านะครับ โอเคเดี๋ยว กรรไกร นะครับ นำมาตัด โอเค เดี๋ยวพบกันตอนตัดเสร็จแล้วนะครับผม นะครับอันนี้ผมตัดมาแล้วครับ ตามแบบนะครับ ก็อันดับต่อไปก็เอากระดาษทรายนะครับ เก็บ ความคม นะครับด้านขอบของเขา หรือด้านที่เราตัดแบบ ไม่สวยเนี่ยก็เอากระดาษทรายขัดเก็บนะครับ โอเคนี่ผม ทำการขัด เก็บก่อนเดี๋ยวจะมาพบกันในขั้นตอนการดัดปีกนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปสู่ขั้นตอนการดัดปีกนะครับ โอเคครับมาถึงขั้นตอนการ ดัดปีกนะครับ มีแคมจับครับ ดัดเลยดัดลงไปนะครับ ดัดดัดลงไปก่อนครับ นี่ ให้มันพับอย่างนี้ airfoil มันยังไม่ได้เดี๋ยวเราต้องมาดัด นะครับ จะดัด มาดัด ความงอให้มันคืนมาหน่อย เพื่อให้มันได้ airfoil หรือว่า แรงยก ที่เราต้องการนะครับ นะครับแรงยกที่เราต้องการก็ จะประมาณแบบนี้เห็นไหม นะครับ มองแนวนี้นะครับ แรงยกที่เราต้องการก็ประมาณนี้นะครับ ทำทุกปีกนะครับเวลาปาไปมันก็จะพอมีแรงยกนะครับ ตามหลักทฤษฎีก็คือ มาดัดปีกนะครับ พื้นผิว ด้านนี้ มันจะยาวกว่าพื้นผิวด้านล่างนะครับเวลาลมมันตัดเนี่ยลมมันวิ่งผ่านด้านล่าง นะครับระยะทางไทม์เวลาที่ลมมาตัดช่วงนี้ ข้างบนเนี่ยระยะทางมันมากขึ้น ลมพอมันจะจะมาถึงเนี่ยมันจะช้ากว่าช่วงล่างมันจึงทำให้เกิดแรงยกนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียก airfoil นะครับโอเคผมดัดอีกสองปีกครับ วันนี้ผมดัด เสร็จทั้งสามปีกนะครับ ก็จะมา จัด รูปร่างของ airfoil แรงยกของปีกนะครับ ช่วงนี้ถ้าเกิดมันโค้งมากงอมากมันก็จะ มันก็ไม่ดีนะครับมันจะเป็นแรงต้าน ไม่ทำให้ปีกมัน เวลาปาไว้มันโฟไม่ดีมันจะเหมือนเป็นแรงเบรกไปในตัวนะครับต้องจัดให้ดีแล้วก็ต้องทดลองปาดูนะครับ ก็จะมีการมาปรับแต่งนะครับ ปรับแต่ง airfoil โอเค ก็ ประมาณนี้อย่างนี้อย่างนี้ ปลากลับมาแน่นอนอย่างนี้ ไม่มีปัญหา ต่อไปก็เหลือ ขั้นตอน การทดสอบ แต่มัน ฝนยังปรอยยังตกอยู่นะครับ ยัง ต้องหาพื้นที่ในการ test ด้วยนะครับก็ เดี๋ยว การ test ขอติดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรออากาศดีพื้นที่เป็นใจแล้วก็ จะมา test ให้ดูครับ โอเคครับผม ขั้นตอนการทำ บูมเมอแรงสามขา งานจากวัสดุ พลาสติก abs นะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม ครับดัดแก้ airfoil นะครับ ประมาณนี้นะครับ มากกว่านี้มัน flow ไม่ดี โอเคทำการทดสอบนะครับ indoor นะครับลมลมมันมาช่วงนี้นะครับเดี๋ยวต้องปา ไปทางขวาอีกหน่อยหนึ่ง โอเคครับ สามขา indoor abs ความหนาหนึ่งมิล ขอบคุณครับ บูมเมอแรงจันทบุรี